ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเปรียบเสมือนประตูสู่การท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และยังสามารถเชื่อมโยงระหว่างเมืองในพื้นที่ภาคใต้ คือเส้นทางบินหาดใหญ่ เบตง ปีนัง กัวลาลัมเปอร์ หรือภูเก็ต หาดใหญ่ เบตง ซึ่งเป็นการเชื่อมเมืองส่งเสริมการท่องเที่ยวในอนาคต ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเป็นท่าอากาศยานแห่งใหม่ลำดับที่ 29 ของกรมท่าอากาศยาน ซึ่งขณะนี้การก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสาร งานทางวิ่งรันเวย์ ทางขับแท็กซี่เวย์ ลานจอดเครื่องบิน และระบบไฟฟ้าสนามบิน ระบบรักษาความปลอดภัย เครื่องเอ็กซเรย์ และกล้องวงจรปิดเสร็จสมบูรณ์ 100% จุดที่เหลือคาดว่าจะแล้วเสร็จและพร้อมเปิดใช้บริการแบบครบวงจรได้ในปี 2564 ค่ะ การก่อสร้างสนามบินเบตงนอกจากจะเป็นการดึงดูดนักลงทุนและนักท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นการช่วยให้ประชาชนในพื้นที่มีโอกาสเดินทางและขนส่งกระจายสินค้าไปสู่พื้นที่ต่างๆได้สะดวกขึ้น ดังนั้นสนามบินเบตงจึงเป็นอีกหนึ่งความหวังและความภาคภูมิใจของพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะเมื่อสนามบินพร้อมเปิดให้บริการ ก็จะเป็นการขยายพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ประชาชนได้เกิดอาชีพ มีรายได้ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับทุกๆคน การสร้างสนามบินแห่งนี้อยู่ในแผนพัฒนาใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครอบคลุม 3 มิติ ได้แก่ เศรษฐกิจ ความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมไปถึงการสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้กลับมามีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนนั่นเองค่ะ